สมควรแล้วครับที่เขาได้เกิดมาเป็นราชาเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆถึงแม้ว่าเขาจะมาเป็นช้าหน่อยแต่เขาก็ยังมาไง ข้อคิดเขาได้น่ายอมรับนับถือมาก แล้วตอนกลางวันล่ะครับเอ้ยเดี๋ยวท่านต้องโฟกัสกับตรงนี้ก่อนไหมครับ
เออใช่ใช่ใช่ต้องต้องต้องเกมก่อนต้องเกมก่อนตอนเนี้ย เรื่องความศรัทธาไม่ศรัทธาเราต้องไว้หลังเลย
โอเคครับท่านได้ โอเคท่านมันได้ปืนแล้วครับท่าน
เจ็บหนึ่ง พี่กำลังไปช่วยน้องอดทนมา แตก
ท่านครับท่านครับ
หืม
ท่านจะเอาอะไรท่านบอกนะครับ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาผมไม่ต้องใช้ของอยู่แล้วผมมีฝีมือ
ท่านครับด้านบนครับท่าน เอ็น บี ครับท่าน
แตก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  แตกแตกแตกสองแตกสองแตกสอง
โอ้ท่านสวยมากครับท่านสวยมากครับสวยครับ
ฝีมือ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 
ฝีมือท่านโหดมากเลยนะครับท่าน
อืมฝีมือดูไว้ดูไว้
ผมต้องยอมรับในตัวท่านจริงๆแล้วเราควรจะเล่นลูกซองหรือ
ดีแล้วดีแล้ว
เอ็ม พี สี่สิบ ท่าน
เอ็ม พี สี่ศูนย์ครับ
สำหรับปืน ทำไมครับขอสาเหตุ
กะไก่อย่างน้องไม่น่าจะยิงโดนหรอกลูกซองอ่ะ
ผมนับถือในตัวท่านจริงๆ
ไม่ได้ผมช่วยนี่คุณตายนะผมบอกเลย
ท่านครับขอบคุณมากเลยครับที่ช่วยนะครับท่าน
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเองกันเอง รอบหน้าไม่ช่วยแล้วนะ
ครับท่านขอบคุณมากๆเลยครับท่าน
เออ เออ
ด้วยความเมตตาของราชาฟรีไฟผมขอรับไว้นะครับ
อืม ถือว่าเป็นบุญนะเนี่ย
ครับท่าน
ปกติผมไม่ช่วยใครง่ายๆนะอืม
ครับครับครับ
ก็สับตะไคร้นะ
อะไรอะไรอะไร ฮะ ไปไหนอ่ะ
น้องน้องคน เจ็บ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 
บนหลังคาใช่ไหมครับท่าน
เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดใช่ครับ เข้าหัวอีกหนึ่งเม็ดครับ
ท่านครับผมจะเป็นเกาะกันบังให้ท่านให้ท่านเอง
ดาวครับดาวครับคุณเต๋าคุณเต๋าต้องต้องชาร์จแล้วฮะ
โอ้ท่าน สายตาท่านนี่อย่างกับเหยี่ยวเลย
ฝีมือฝีมือ
จะไปไหน เที่ยวที่ไหน
มันเจ็บมากครับคุณเอาเลยครับยิงเลยฮะ สวยฮะ
ท่านครับหลังครับท่านท่าน
หลังหลังดาวครับหลังดาวครับ
ไปครับท่านเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชาร์จมันครับท่าน
ตายครับหลังหลังตายครับ มันตายแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ท่านรอรอรอ ยังครับท่านข้างบนเดี๋ยวข้างบนมีตัวนึงครับท่าน รอดูผลงานนะครับท่าน
มันมีระเบิดแล้วยายอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาไม่ฟังอีกแล้ว
โอ้ท่านโอ้ท่าน
เป็นไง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 
ท่านครับโอ้โครับโอเคครับ
เป็นไงฮะ
ครับ ครับ
เฮ้ย สอนไม่เคยจะฟังเล่นนะเล่นนะต้องฟังเข้าใจไหมคุณ
ครับท่าน
ผมลดตัวลงมาสอนคนกากๆอย่างคุณเนี่ยคุณต้องแบบนะ
ไป
เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะผมลดตัวมาสอนคนกากๆอย่างคุณคุณควรจะคิดได้แล้วนะ
อะไรนะครับ ท่านว่า ครับครับ
เออ
คือ
เล่นไม่ฟังเลย
ผมขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้ว
เฮ้ย ลบหลู่อ่ะ
ไม่ได้ลบหลู่ครับผม <laughs> ผมหัวเราะเฉยๆผมลบหลู่ตรงไหน
ไอสัตว์นี่แม่ง ไม่ไหวแล้วนะ
ท่านน่าจะแบบว่า
หูฝาดหูฝาดอ่าอ๋อหูฝาดหูฝาด
ไม่คือท่านน่าจะบอก
โอเคโอเค
คือท่านจะไม่ให้ลูกน้องหัวเราะเลยเหรอครับท่าน
อ่าได้ครับได้จะได้จะได้ไม่เครียดไงอืม
คือท่าน ท่านจะให้ลูกน้องเออท่านต้อง
โอเคฮะ
พยายามอยู่ในสงครามท่านต้องพยายามทำให้ลูกน้องอารมณ์ดีเวลาอยู่ไปลูกน้องก็จะได้ไม่เสียกำลังใจสมาธิ
โอเคครับ
ท่านผมโดนยิงครับท่าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จให้ครับ
ไม่รู้ว่าศัตรูยิง
เจ็บ
ท่านครับผมขอเล่นลูกซองครับท่าน
ผมโดนข้างหลังยิงด้วยฮะเดี๋ยวผมขอปั๊มยาก่อนแต่ตอนนั้นเจ็บแล้วฮะเอาเลยฮะ
แหมวางระเบิดไว้ไงมันเลยรอด ท่านครับหมดบ้านครับท่าน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งน้อง
สองตัวครับท่านสองตัวครับท่าน
เจาะไอ้วอยหน่อยฮะคุณฮะ
เอ่อ สักครู่ครับท่านพันยาอยู่เมื่อกี้ คือจริงๆคือเจาะควรเจาะก่อนใช่ไหมครับห้ามพันยาใช่ไหม
ควรควรเจาะก่อนครับเลือดไม่สำคัญครับ
โอเคครับท่านงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วกันแล้วครับท่านขึ้นเลยไหมครับท่าน
ขึ้นเลยฮะชาร์จเลยฮะโดนระเบิดโดนระเบิดเจ็บเจ็บเจ็บชาร์จเลยครับชาร์จเลยครับดาวหนึ่งฮะดาวหนึ่งฮะขึ้นเลยฮะ ตายหมดครับไม่ต้องแล้วฮะ
สวยครับสวยครับท่าน
มีอีกที่หนึ่งกำลังมานะครับ
โอเคครับท่าน แล้วเราควรทำยังไงท่าน
ก็แคมป์ก่อนก็ได้ฮะยังไม่ต้องรีบฮะ
โอเคครับโอเคครับ ท่านมันเหนือกว่าจักรวาลนี้ไหมครับ
ก็เป็นโลกของมาเวลอะฮะทุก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 วันนี้ที่หนังมาเวลนี่ก็คือทำจากเรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะฮะ
อ๋อคือไอรอนแมนธานอส
ใช่ฮะ ใช่ใช่มีจริงครับมีจริงมีจริงครับจะอยู่อีกมิติหนึ่งฮะ
อเมริกามีอยู่จริงหมดเลยเหรอครับท่าน
ต้องเข้าหลุมดำไปเนี่ย
คือจะอยู่อีกมิติหนึ่งเหรอท่าน
ใช่ครับใช่ มันดาวเหรอฮะเจาะไอวอลให้ฮะ ซ้ายมือครับ
โอ้ท่านครับท่านท่านครับโอ้ตายท่านคือโอเคครับท่านช้ามากเลยครับท่าน
คุณไม่ไม่คุณคือ
ท่านไม่ห่วงชีวิตของน้องเลย
คุณห้าวเกิน
คือท่านผมไม่ได้ห้ามครับท่าน คือท่านแบบร้อยผมตายแล้วท่านค่อยมาครับผมยิงเป็นชาติท่านทำอะไรอยู่ครับท่าน
คุณห้าวเองคุณคุณชาร์จแบบไม่ฟังผมเลยอะตอนนั้นอะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับผมพลาดเองผมผมต้องผมต้องยอมรับผิดครับ โอเคครับท่านโอเคครับ
ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ฝีมือมึงมันไม่ถึงเอง
โอเคครับ โอเคครับ เอ่อ ท่านครับจบตอนนี้ผมคงต้องลาท่านไปก่อนนะครับ
อืมรีบไปไหนล่ะยังไม่จบหลักสูตรเลยนะ
อ๋อ
ฮันแน
<laughs> ผมขอ่พักไว้ ผมเรียนกศนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนใหม่ครับโอ เคครับท่าน
What the
ท่านหัวครับท่านหัวยิ้มหัวครับท่าน
ไม่ไม่มันเสี่ยงเกินไปที่เราจะทำแบบนั้น
สวยครับท่านสวยครับ สวยครับสวยครับ เสียใจด้วยกับข่าวขอให้กำลังใจนะคะโอเคครับผมไม่เป็นไรครับ โอ้ my god หัว โอ้ my god หัวสวยครับท่าน
สองหัวรวดครับสองหัวรวดฮะ
ครับท่านสุดยอดมากครับ ท่านเก่งมากๆเลยครับ อ่านเป็นถูกหน่อยจ้ารักพี่เต๋านะโอเคครับขอบคุณมากเลยครับทุกคน อืมท่านต้องที่หนึ่งนะครับท่านต้องที่หนึ่งนะครับ
ผมทำได้อยู่แล้วครับคุณ
ระดับท่านอยู่ในราชา Free Fire ไม่น่าจะพลาด
ไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับ
โอเคครับท่านไปครับท่าน
ผมอยากได้เกาะมากเลยตอนนี้
ปกติท่านก็เกาะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ๋ออ๋อจะ ฮั
เอ่อท่านคิดยังไงกับช่องชื่อหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับท่าน
เกาะดังครับเกาะแม่งทุกอย่างฮะ
อ่ะ อ่าสวัสดีครับหนึ่งสี่หนึ่งสองครับ เอ่อยังครับกำลังนั่งดูราชา Free Fire เล่น Free Fire อยู่ครับ ท่านท่านว่าไงหรือท่าน ก็กำลังจะไปแล้วครับจบตอนนี้ไปเลยครับ โอเคครับท่าน ราชา Free Fire ราชา Free Fire ที่แท้จริงสวยครับท่าน
เกาะเกาะผมแตกครับเกาะผมแตกฮะผมเลยหมวกหมวกผมก็แตกครับผมตอนนี้ผมไปเลย
โอเคครับ ท่านคิดยังไงกับยูทูบเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งสองครับเขาก็เล่น Free Fire เก่งเหมือนกันครับท่าน
ขี้เกาะฮะขี้เกาะ
อะไรนะครับท่าน
มันขี้เกาะเกินไปฮะ
ที่เกาะนี่คือเกาะดังใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ
วงบีบตรงท่านท่านจะแก้ปัญหายังไงครับ
ก็ต้องสู้นะฮะ พอผมได้เกาะแล้วฮะ
โอเคครับท่าน
คุณคิดว่าผมจะไหวไหมฮะ
ไหวอยู่แล้วท่านคือราชา Free Fire
ทำไมมันใช้บังเกอร์อันนี้กันล่ะครับคุณ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่าน
ดาวหนึ่งฮะ
ท่านซ้ำนะครับท่านจ่อยวะครับ
จอดอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวท่าน
ดาวหนึ่งฮะ
ไปครับท่าน
น่าจะน่าจะน่าจะตายครับรอบนี้น่าจะตายตายครับเหลือหนึ่งหนึ่งครับผม
ไปครับ
จะหนึ่งอยู่แล้วครับ
ท่านคิดว่าท่านคิดว่าท่านท่านจะชนะไหมครับคิดว่าพลาดไหมครับ
เฉยๆครับไม่พลาดครับไม่พลาดเนี่ยผมยิงมันมันตายเลยแต่ผมไม่อยากยิงมัน
ไม่พลาดแน่นอน โอเคครับโอเคครับท่าน
เดี๋ยวผมต่อให้ผมถอดหมวกออกด้วยนะตอนนี้ผมถอดหมวกออกแล้วฮะ
ไปเล่น Free Fire อยู่ครับ ท่านท่านว่าไงหรือท่าน ก็กำลังจะไปนะครับตอนนี้ไปเลยครับ โอเคครับท่าน ราชา Free Fire ราชา Free Fire ที่แท้จริงสวยครับท่าน
เกาะเกาะผมแตกครับเกาะผมแตกฮะผมเลยหมวกหมวกผมก็แตกครับผมตอนนี้ผมเลย
ท่านคิดยังไงกับยูทูบเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งสองครับเขาก็เล่น Free Fire เก่งเหมือนกันครับท่าน
ขี้เกาะฮะขี้เกาะ มันขี้เกาะเกินไปฮะ
ที่เกาะนี่คือเกาะดังใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ
วงบีบตรงท่านท่านจะแก้ปัญหายังไงครับ
ก็ต้องสู้นะฮะ พอผมได้เกาะแล้วฮะ
โอเคครับท่าน
คุณคิดว่าผมจะไหวไหมฮะ
ไหวอยู่แล้วท่านคือราชา Free Fire
ทำไมมันใช้บังเกอร์อันนี้กันล่ะครับคุณ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่าน
ดาวหนึ่งฮะ
ท่านซ้ำนะครับท่านจ่อยวะครับ
จอดอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวท่าน
ดาวหนึ่งฮะ
ไปครับท่าน
น่าจะน่าจะน่าจะตายครับรอบนี้น่าจะตายตายครับเหลือหนึ่งหนึ่งครับผม
ไปครับ